สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรานะคะในรายการ Nano Beauty มากิ๊กก้อยค่ะ
ค่ะและในยุค Nano แบบนี้นะคะก็มีนวัตกรรมใหม่ๆมาให้เลือกสรรกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่คนเราควรจะภาคภูมิใจไว้ก็คือสมุนไพรไทยนะคะ เพราะไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยเนี่ย คนไทยก็ยังผูกพันกับสมุนไพรไทย โดยเฉพาะสมุนไพรพื้นบ้านของพวกเราอย่างเช่นผักบุ้งนะคะ ช่วยในการบำรุงสายตาค่ะ
อืมใช่ใช่มะเขือเทศสีดาก็จะบำรุงเรื่องผิวพรรณนะคะบำรุงกระดูกแล้วก็บำรุงโลหิตค่ะ
ค่ะน้ำมะนาวนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการขับเสมหะแล้วก็ลดอาการไอด้วยค่ะ
ค่ะส่วนน้ำส้มนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะช่วยในการระบายท้องแล้วก็ช่วยในการแก้เป็นหวัดได้ด้วยค่ะ
ค่ะส่วนในเรื่องของความสวยความงามเนี่ยสมุนไพรไทยก็ช่วยได้อย่างเช่นขมิ้นเนี่ยเอามาขัดตัวนะจะทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งในเรื่องของไขมันส่วนเกินหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นพวกดอกคำฝอยหรือว่าผลส้มแขก
อืม
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าใครต้องการให้ผมดกดำเนี่ยก็ต้องดอกอัญชันเลยนะคะ
อืมแหมไอ้เรื่องผิวพรรณนะมันก็แก้ไขกันได้นะแต่ไอ้พวกที่ติดตัวมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างเงี้ยสมุนไพรไทยจะช่วยกันได้เหรอ
นี่แสดงว่ารู้จักสมุนไพรไทยน้อยเกินไปซะแล้วทำไมจะช่วยไม่ได้ล่ะ
อืมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าสมุนไพรไทยจะช่วยให้อึมได้อะเนี่ยสองคนนี้ไม่ต้องมาอำกันเลยนะเพราะตอนเนี้ยสาวที่เป็นสาวหน้าอกไข่ดาวแล้วก็สาวที่เป็นหน้าอกกระดานเนี่ยเขานั่งดูกันอยู่ทั่วประเทศกันเลยนะ
แล้วรวมถึงกุ๊กกิ๊กด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
ว่านิดอะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องที่หนักอกของสาวๆเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องหน้าอกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมแต่ไอ้พวกที่มีหน้าอกแบบเบาเหวงอย่างเงี้ยไม่มีให้หนักอกกันสิ
นี่ แต่รับรองนะว่าต่อไปสาวๆจะต้องหนักอกหนักใจกันแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเขามีนวัตกรรมใหม่กันมาแล้ว
แล้วสารสกัดที่เราพูดถึงนี้ก็คือกวาวเครือขาวนะคะ ซึ่งเอามาผสมกับวิทาโซลแล้วจะช่วยในการกระชับผิวทรวงอกทำให้ผิวทรวงอกของเราเนี่ยดูนวลเนียนและก็อ่อนเยาว์ลงด้วยค่ะ
อืมแล้วของอย่างเงี้ยมันจะปลอดภัยเหรอ
รับรองสิว่าปลอดภัยเพราะว่าเป็นส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาตินะและที่สำคัญนะคะก็ไม่มีผลข้างเคียงด้วยค่ะ
อย่างเงี้ยสาวๆก็ต้องยิ้มแก้มปริกันแล้วล่ะสิ เพราะว่าไม่ต้องเจ็บตัวด้วยนะแล้วใส่อะไรก็ดูสวยใช่ไหมไอ้เรื่องที่บอกว่าอกหักเรื่องเล็กอกเล็กเรื่องใหญ่เนี่ยพูดไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ แหมทำเป็นพูดไปหาคนมาทำอกหักได้แล้วเหรอ
อีกแล้วนะ
นี่ก่อนที่จะเถียงกันนะคะท่านผู้ชมคะโทรมาที่ 1577 สายด่วน Stherb ก่อนเลยนะคะ 20 สายแรกตอนนี้เลยในกรุงเทพ 10 สายแล้วก็ต่างจังหวัด 10 สายนะคะรับกันไปเลยบัตรกำนัลของ Stherb ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครีมกระชับผิวทรวงอก Stherb Nano Breast Cream มากเลยค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเราสามคนต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ